สวัสดีค่ะ มาพบกันกับอัปเดตข่าวสารของปีศาจแดง ก่อนจะไปฟังข่าวการแอดขอคนละหนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดหน่อยนะคะ โอเคค่ะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลา เราก็ไปอัปเดตข่าวสารของปีศาจแดงในรอบเช้านี้พร้อมๆกันได้เลย มาเริ่มต้นที่ชัยชนะของวิกตอร์ ลินเดเลิฟก่อนเลยนะคะ พอเมื่อคืนนี้เขาช่วยพาทีมชาติสวีเดนเอาชนะเอสโตเนียไปได้ที่ ห้า ประตูต่อศูนย์เลยนะคะ ก็เมื่อคืนนี้ก็มีโปรแกรมการแข่งขันศึกยูโรปี สองพันยี่สิบสี่ ในรอบคัดเลือกเกิดขึ้นด้วยนะคะ โดยก็เป็นการดวลกันระหว่างสวีเดนพบกับเอสโตเนียนะ แล้วก็เป็นทางด้านวิกตอร์ ลินเดเลิฟเนี่ย ในเกมนี้ก็รับหน้าที่เป็นกัปตันทีมด้วยนะคะ แล้วสุดท้ายเจ้าตัวนั้นก็ทำผลงานได้ดีมากๆ ช่วยพาสวีเดนเนี่ยเอาชนะเอสโตเนียมาได้ที่ ห้า ประตูต่อศูนย์เลยนะคะ ซึ่งในตอนนี้เอสโตเนียน่าจะกำลังอิ่มเลยนะคะ น่าจะทานข้าวเช้าไม่ลงนะ แล้วในปัจจุบันนี้นะคะ ทีมชาติสวีเดนถึงแม้จะเอาชนะมาได้ แต่ก็ยังคงรั้งอันดับสามของกลุ่ม ตามหลังเบลเยียมแล้วก็ออสเตรียอยู่นะคะ ทีนี้มาต่อกันที่เรื่องของโซฟิยานอัมราบัตหน่อยดีกว่านะคะ เพราะฟาบริซิโอโรมาโน่เนี่ยล่าสุดได้ออกมาเปิดเผยว่าก่อนที่อัมราบัตจะย้ายมาอยู่กับปีศาจแดง เขาปฏิเสธสโมสรถึงสามสโมสรเลยนะคะ ก็ในตอนนี้นะคะ โซฟิยานอัมราบัตก็ได้เป็นนักเตะคนแรกๆ ที่เดินทางกลับมาที่สนามแคริงตัน เพื่อที่จะเรียกความฟิตก่อนใครเลยนะคะ หลังจากที่ถูกตัดชื่อออกจากทีมชาตินะ เนื่องจากมีอาการบาดเจ็บรบกวน โดยเมื่อคืนที่ผ่านมาทางนักข่าวอย่างฟาบริซิโอโรมาโนก็ได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อคัทออฟไซด์แล้วก็ยืนยันนะคะว่าก่อนที่โซฟิยานอัมราบัตจะย้ายมาอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยมันมีสามสโมสรได้ยื่นขอซื้อเขาอย่างเป็นทางการเข้าไปด้วยนะคะ แต่อัมราบัตก็ตอบปฏิเสธไป โดยสามสโมสรก็คือ Nottingham Forest West Ham United แล้วก็มีทีมจากเกาโชซีเรียอาทีมหนึ่งนะคะ แต่โรมาโน่ไม่ได้บอกเอาไว้ว่าทีมอะไร ซึ่งมันก็ตรงกันกับการรายงานข่าวของสื่อแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวก่อนหน้านี้นะคะ ที่เคยบอกว่าโซฟิยานอัมราบัตเนี่ยจะไม่ย้ายทีมไปไหนโดยเด็ดขาด ถ้าทีมที่เขาจะย้ายไปเนี่ยมันไม่ใช่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ซึ่งสุดท้ายแล้วอัมราบัตก็รอจนถึงช่วงวันสุดท้ายก่อนตลาดนักเตะจะปิดลงนะคะ และแมนยูไนเต็ดก็ไม่ทำให้อัมราบัตต้องผิดหวังนะคะ ยื่นข้อเสนอเข้าไปในวันสุดท้ายนั่นแหละ แต่เอาตรงๆนะแอดมินก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่านักเตะรอตั้งแต่ช่วงต้นตลาด แต่ทำไมปีศาจแดงดันตัดสินใจยื่นข้อเสนอเข้าไปอย่างเป็นทางการเนี่ยในวันสุดท้ายของตลาดซะอย่างนั้น ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าบอร์ดบริหารของทัพปีศาจแดงเนี่ยเขาคิดอะไรกันอยู่นะ ทีนี้มาต่อกันที่ข่าวของแรชฟอร์ดหน่อยก็แล้วกันนะคะ เพราะเมื่อคืนมาคัสแรชฟอร์ดก็ไม่สามารถช่วยให้ทีมชาติอังกฤษเอาชนะยูเครนได้นะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งคู่ที่ลงทำการแข่งขันเมื่อคืนที่ผ่านมานะคะ ระหว่างทีมชาติอังกฤษพบกับทีมชาติยูเครน โดยแรชฟอร์ดได้รับโอกาสในการลงสนามเกมนี้ด้วยนะคะ แต่ว่าไม่ได้เริ่มต้นเป็นตัวจริงนะ ลงเป็นตัวสำรอง โดยในเกมนี้สุดท้ายก็เสมอกันไปที่ หนึ่ง ประตูต่อหนึ่งนะ ทางยูเครนได้ประตูมาจากอเล็กซานเดอร์ ซินเชนโก ส่วนอังกฤษนั้นก็ได้ประตูมาจากคายวอลเกอร์ อย่างไรก็ตามนะคะ ถึงแม้จะเสมอกันไปที่ หนึ่ง ประตูต่อหนึ่ง มันก็เพียงพอที่จะทำให้ทีมชาติอังกฤษก็กลายเป็นทีมที่จะสามารถผ่านเข้าสู่รอบต่อไปในการชิงแชมป์ยุโรปในช่วงซัมเมอร์ที่จะถึงนี้ได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้เราวนกลับมาที่โซฟิยานอัมราบัตกันต่ออีกสักหนึ่งรอบนะคะ เห็นบอกว่าเมื่อคืนเนี่ยอัมราบัตมีการส่งข้อความให้กำลังใจประเทศโมร็อกโกด้วยนะคะ หลังจากที่โดนภัยวิบัติแผ่นดินไหวถล่มนะ ก็ไม่ทราบว่าเพื่อนๆจะพอทราบข่าวที่ว่าโมร็อกโกโดนภัยวิบัติแผ่นดินไหวถล่มหรือเปล่านะคะ ซึ่งมันเป็นแผ่นดินไหวครั้งใหญ่ระดับ เจ็ด ริกเตอร์เลยนะ ทำให้มีผู้เสียชีวิตเกิดขึ้นกับเหตุการณ์นี้หลายต่อหลายคนนะคะ รวมถึงมีประชาชนจำนวนหนึ่งเนี่ยไม่มีที่อยู่อาศัยนะคะ ซึ่งหลังจากเหตุการณ์มันเกิดขึ้นเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา ทางอัมราบัตก็ได้โพสต์ผ่านโซเชียลมีเดียของเขา เพื่อให้กำลังใจประชาชนที่ประเทศโมร็อกโกด้วยนะคะ โดยอัมราบัตโพสต์ประมาณว่าอธิษฐานเพื่อโมร็อกโก อัมราบัตเขาก็โพสต์เอาไว้สั้นๆประมาณนี้นะคะ ทีนี้เรามาต่อกันที่บทสัมภาษณ์ของสกอตต์แม็กโทมินีต่อเลยนะคะ เพราะล่าสุดเขาได้ออกมาเปิดเผยว่า เพราะอะไรทำไมเขาถึงได้ทำประตูให้กับทีมชาติได้สม่ำเสมอขนาดนั้น ก็สำหรับสกอตต์แม็กโทมินีก็ไม่น่าเชื่อว่าทุกครั้งที่ไปเล่นทีมชาติ เขาจะทำประตูได้เป็นกอบเป็นกำทุกทีไปนะคะ ในเกมล่าสุดก็ทำประตูให้กับทีมชาติสกอตแลนด์อีกแล้วนะ และในตอนนี้นำเป็นจ่าฝูงของดาวซัลโวรายการนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ซึ่งอันดับสองเนี่ยก็คือราสมุสฮอยลุน และอันดับสามก็คือโรเมลูลูกากู ทีนี้เรามาฟังบทสัมภาษณ์ของสกอตต์แม็กโทมินีหน่อยดีกว่าว่า เขามีความรู้สึกยังไงบ้าง กับการที่เขาเนี่ยขึ้นไปเป็นดาวซัลโวสูงสุดของรายการศึกยูโรครั้งนี้ สกอตต์แม็กโทมินีเขาบอกว่าผู้จัดการทีมเนี่ยให้อิสระกับผมมากมายเลยนะ ในการเข้าไปเล่นในกรอบเขตโทษ ซึ่งถ้าเราอยู่ในจุดนั้นเนี่ยเราก็พร้อมที่จะสร้างความแตกต่างให้กับทีมได้ และอะไรมันก็เกิดขึ้นได้ เห็นได้ชัดว่าเขาศรัทธาในตัวผมเป็นอย่างมาก และผมก็มุ่งมั่นที่จะทำสิ่งต่างๆให้มันเกิดขึ้น สกอตต์แม็กโทมินีให้สัมภาษณ์เอาไว้ประมาณนี้นะคะ แล้วถ้าหากเรามาวิเคราะห์จากบทสัมภาษณ์ของสกอตแม็กโทมินีก็จะประมาณว่าผู้จัดการทีมของทีมชาติสกอตแลนด์เนี่ยน่าจะให้อิสระกับแม็กโทมินีอย่างเต็มที่ ประมาณว่าไว้ใจในตัวของเขานั่นแหละ ซึ่งมันก็ถือเป็นผลดีนะคะ มันทำให้แม็กโทมินีเนี่ยมีอิสระในการเล่น และไม่จำเป็นจะต้องใส่ใจกับเกมรับอะไรมากมาย โดยก็สวนทางกับตอนที่เขาอยู่กับปีศาจแดง หลักๆก็จะให้ประจำการเป็นกองกลางตัวรับเสียมากกว่านะ ดังนั้นเราจึงไม่เห็นสกอตเนี่ยขึ้นไปเติมเกมรุก เหมือนตอนที่เขาอยู่กับทีมชาติสกอตแลนด์นั่นเองนะคะ ทีนี้เรามาต่อกันที่ข่าวของเจ้าพ่อคอนเทนต์อย่างแฮร์รี่แม็กไกวร์ต่อเลยนะคะ เพราะล่าสุดแฮร์รี่แม็กไกวร์ก็ยังคงได้รับโอกาสในการเป็นกองหลังเบอร์หนึ่งให้กับทีมชาติอังกฤษอยู่เหมือนเดิม ก็ขออนุญาตวนกลับมาที่ข่าวของทีมชาติอังกฤษพบกับทีมชาติยูเครนอีกสักหน่อยนะคะ ที่เกมมาเสมอกันไปที่หนึ่งประตูต่อหนึ่งนั่นแหละ โดยที่เกมนี้นะคะ ทันทีที่ประกาศรายชื่อนักเตะทีมชาติอังกฤษออกมาเนี่ย ไม่น่าเชื่อนะคะว่าแฮร์รี่แม็กไกวร์นั้นจะได้ลงสนามตั้งแต่เริ่มเกมเลยนะคะ ซึ่งนั่นก็น่าจะเป็นการยืนยันว่าแฮร์รี่แม็กไกวร์ยังคงเป็นหนึ่งในนักเตะที่ทางแกเรธ เซาเกตไว้เนื้อเชื่อใจอยู่เหมือนเดิม ถึงแม้ว่าเขาจะเป็นแค่ตัวสำรองให้กับแมนยูไนเต็ดก็ตาม ก็สำหรับแฮร์รี่แม็กไกวร์ไม่รู้ว่าเขาไปทำอะไรให้แกเรธ เซาเกตเนี่ยถูกใจอะไรนักหนานะคะ ทั้งๆที่แทบไม่ได้ลงตัวจริงให้กับแมนยูไนเต็ดเลย แถมเกมล่าสุดจับคู่ลงสนามพร้อมกับจอห์นนี่อีแวนเนี่ยก็ตามความคาดหมายแมนยูไนเต็ดพ่ายแพ้กับอาร์เซนอลไป หลังจากที่ทั้งคู่เนี่ยได้ลงสนามพร้อมกันนะคะ ซึ่งก็คงเป็นอีกหนึ่งคนนะคะ ที่เวลาไปรับใช้ทีมชาติเนี่ยมักจะทำผลงานได้ดีแบบผิดหูผิดตานะคะ โดยทางสกอตแม็กโทมินีแล้วก็แฮร์รี่แม็กไกวร์เนี่ยเอาตรงๆเลยแอดมินก็อยากจะให้เทนฮากลองศึกษาดูหน่อยสิว่าทำไมตอนที่เล่นให้กับทีมชาติน่ะทั้งคู่ถึงได้ทำผลงานได้ดีเหมือนกับคนละคนเลย หรือไม่ก็ลองเรียกทั้งคู่เข้ามาพูดคุยกันหน่อยสิว่าทำไมเวลาเล่นทีมชาติเนี่ยทั้งคู่ถึงได้ดูมีความมั่นใจมากกว่าที่เล่นให้กับสโมสรอีกนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยมันเกิดจากสาเหตุใด ซึ่งถ้าหากทำให้แฮร์รี่แม็กไกวร์แล้วก็สกอตแม็กโทมินีมีฟอร์มการเล่นที่ดีได้เหมือนกับไปเล่นให้กับทีมชาติเนี่ยเอาตรงๆเลยนะก็เหมือนกับเรานั้นจะได้นักเตะหน้าใหม่ในระดับท็อปเข้ามาเพิ่มอีกสองคนแบบฟรีๆเลยนะคะ ทีนี้มาต่อกันที่บทสัมภาษณ์ของฟากุนโดเปเยตี้กันหน่อยดีกว่านะคะ เพราะว่าล่าสุดนั้นเปเยตี้ก็กำลังมีความมั่นใจเลยนะคะ เนื่องจากเป็นหนึ่งในตัวจริงที่พาทีมชาติอุรุกวัยเอาชนะทีมชาติชิลีได้นะคะ ก็สำหรับฟากุนโดเปเยตี้ก็ถือว่าเป็นปีกอีกหนึ่งคนที่ในหลังจากนี้เราอาจจะได้เห็นเขาเนี่ยลงสนามอย่างเป็นจริงเป็นจังก็ได้นะคะ เนื่องจากถ้าหากเจดอนซานโชไม่สามารถเคลียร์ใจกับเอริกเทนฮากแล้วทางอันโตนี่เนี่ยก็อาจโดนแบนอีกนะคะ โอกาสก็น่าจะตกมาที่เขาเต็มๆ ซึ่งเมื่อคืนทางฟากุนโดเปเยตี้ก็ได้มีการลงสนามเล่นเป็นตัวจริงให้กับทีมชาติอุรุกวัยด้วยนะคะ และเขาก็พาอุรุกวัยเนี่ยเอาชนะชิลีมาได้ที่ สาม ประตูต่อหนึ่งเลยนะ ทีนี้เดี๋ยวเราไปฟังบทสัมภาษณ์ของเปเจตี้กันหน่อยดีกว่านะคะ ฟากุนโด เปเจตี้เขาก็บอกว่าบิเอลซ่าเนี่ยเขาชอบพูดคุยกับนักเตะเป็นรายบุคคลนะ เขาทำให้เรารู้ว่าเขาต้องการอะไรจากเรา เขาแสดงให้เห็นข้อผิดพลาดที่เรามี และช่วยให้เรามองเห็นสิ่งต่างๆ เพราะหลายๆครั้งที่เราไม่หยุดที่จะใส่ใจรายละเอียดเหล่านั้น เปเจตี้ก็ให้สัมภาษณ์เอาไว้ประมาณนี้ อย่างไรก็ตามนะคะ ถึงแม้ในเกมนี้เปเจตี้จะลงสนามเป็นตัวจริง แต่เขาก็ไม่ได้เป็นคนทำประตูนะคะ ก็สำหรับเปเจตี้นะคะ แอดมินสังเกตหลายต่อหลายครั้งนะ เวลาแอดมินทำข่าวของเขาเนี่ย เพื่อนๆหลายคนมักจะคอมเมนต์ไปในทิศทางเดียวกันนะคะว่า อยากให้เปเจตี้เนี่ยได้รับโอกาสในการถูกส่งลงสนามให้มันมากกว่านี้ เนื่องจากเป็นนักเตะที่ค่อนข้างจะกล้าเล่นนะ กล้าที่จะดวลหนึ่งต่อหนึ่งกับฝั่งตรงข้าม ซึ่งแตกต่างกับอันโตนี่แล้วก็เจดอนซานโช แล้วหลังจากโปรแกรมทีมชาติจบลงเนี่ย ยังไงก็หวังว่าเราจะได้เห็นฟอร์มการเล่นของเปเจตี้แบบสม่ำเสมอในหลังจากนี้ก็แล้วกันนะคะ แล้วหวังว่าเขาจะไม่ทำให้เราต้องผิดหวังก็แล้วกันนะ ก็ผ่านไปเรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับอัปเดตข่าวสารของปีศาจแดงในรอบเช้านี้ ก่อนจะจากกันไปย้ำอีกทีนึงนะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็รบกวนกดไลค์กันคนละหนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดหน่อยนะคะ และสำหรับในคลิปนี้เนี่ยมันก็หมดเวลาของแอดละ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ